สวัสดีครับแฟนบอลทูเดย์ครับนำข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากกันครับในวันพุธนะครับที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนื้อหาของฟุตบอลทั่วโลกยังน่าสนใจเหมือนเดิมในช่วงตลาดซื้อขายตอนนี้ก็โฟกัสไปที่บอลสโมสรที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับบางทีมได้อุ่นเครื่องไปบ้างแล้วบางทีมก็รอการอุ่นเครื่องอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวติดตามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันในช่วงเดือนสิงหาช่วงนี้ก็เน้นไปที่ตลาดซื้อขายกันก่อนครับมีหลายทีมน่าสนใจแล้วก็หลายดีลน่าสนใจครับเช่นเดียวกับเรื่องราวภายในทีมต่างๆนะครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของ Ball Today ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเมื่อคืนเนี่ยมีการเปิดเผยคลิปครับที่เป็นเบื้องหลังการฉลองแชมป์ของอาร์เจนตินาในโคปาอเมริกานะครับแล้วก็มีนักเตะหลายคนเนี่ยร่วมอยู่ในคลิปนะครับอาทิเช่นเอนโซ แฟร์นันเดสครับที่มีข่าวมาแล้วก็ทำให้ นักเตะในทีมเชลซีเนี่ยเหมือนจะไม่พอใจคลิปดังกล่าวครับมีข้อมูลออกมาช่วงดึกเลยว่าทั้งอักเซล ดิซาซี่ครับเวสลีย์ โฟฟาน่าแล้วก็มาโลกุสโตเนี่ยที่เป็นเพื่อนร่วมทีมของเอนโซในทัพสิงโตน้ำเงินครามเนี่ยนะครับก็ unfollow เลิกติดตาม ไอ จี ของเอนโซไปเลยเพราะว่าในวิดีโอการฉลองแชมป์ของพวกเขาเนี่ยมีเหมือนกับการร้องท่อนที่เหยียดเชื้อชาติหรือเหยียดผิวนะครับซึ่งสามคนนั้นเนี่ยมีเชื้อสายเกี่ยวกับแอฟริกาอยู่ด้วยด้านโฟฟาน่าเนี่ยก็เดือดสุดๆครับตั้ง status ว่าฟุตบอลในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยยังมีการเหยียดเชื้อชาติกันอยู่เลยครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่ถูกยับยั้งกันบ้างเลยนะครับก็เดี๋ยวรอดูประเด็นดังกล่าวว่าจะบานปลายหรือเปล่าและส่งผลต่อทีมชาติอาร์เจนตินารวมถึงเชลซีอย่างไรบ้างนะครับส่วนแฟนผีที่เป็นห่วงว่าการ์นาโชกับลิโซมาติเนสรวมอยู่ในคลิปหรือเปล่าดูจากในคลิปแล้วเนี่ยไม่ได้มีสองคนนั้นอยู่ในคลิปที่มีการฉลองนะครับน่าจะสบายใจได้เห็นภาพเบื้องหลังเนี่ยลิซาโดมาติเนสน่าจะเป็นการวิดีโอคอลคุยกับแฟนอยู่นะครับส่วนดิวเมสันกรีนวูดก็บรรลุข้อตกลงกับมักเซยเรียบร้อยแล้วนะครับแม้ว่าแฟนผีหลายคนจะเสียดายก็ตามแต่ว่าก็ต้องเข้าใจน้องด้วยว่าอาจจะอยากไปเติบโตทีมใหม่ไม่มีความกดดันในอังกฤษนะครับรวมถึงกระแสจากแฟนบอลทีมอื่นๆเดวิดออนซีนในรายงานว่ามักเซยบรรลุข้อตกลงกับปีศาจแดงในราคาค่าตัวที่ สามสิบเอ็ดจุดหก ล้านยูโรเงินรวมนะครับคิดเป็นเงินปอนด์อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ล้านปอนด์เงินต้นคิดเป็นยูโรคือ ยี่สิบเจ็ดจุดหก ล้านยูโรครับเงินปอนด์ ยี่สิบสามจุดสาม ล้านปอนด์ถ้าออปชั่นอย่างเดียวก็ สี่ ล้านยูโรหรือ สามจุดสี่ ล้านปอนด์ซึ่งมีเงื่อนไขการแบ่ง sell on clause ให้ด้วยนะครับหรือว่าเงื่อนไขการขายครั้งต่อไปยูไนเต็ดจะได้ส่วนแบ่งตรงนี้ครับซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มากพอสมควรจากรายงานของเดวิดออนสตีนด้านโจโฉเซิร์กเซ่ครับที่ย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงเรียบร้อยแล้วมีการเปิดตัวทางการไปแล้วเนี่ยตอนนี้ได้อยู่ในช่วงพักผ่อนนะครับเดี๋ยวรอกลับมาซ้อมกับทีมหลังจากนี้ ก็มีการเปิดเผยว่า อินสตาแกรมของเขาเนี่ยมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาระดับ สามแสน ถึง สี่แสน คนเลยในเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากช่วง Here We Go ของ Fabrizio Romano นะครับก็เป็นการพุ่งทะยานขึ้นไปครับจากตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ ห้าแสน กว่าครับตอนนี้ขึ้นมาเกือบล้านหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าวิดีโอนี้ปล่อยออกไปเนี่ยจะถึงล้านแล้วหรือยังนะครับเพราะเมื่อคืนข้อมูลช่วงประมาณสักเที่ยงคืนอยู่ที่ประมาณเกือบ เก้าแสน คนสำหรับ follower ของโจซัวเซิร์กเซ่นะครับแล้วก็เป็นนักเตะใหม่ที่แฟนๆจะได้เห็นความแตกต่างในเกมรุกเพราะเป็นนักเตะคนละสไตล์กับที่แมนยูไนเต็ดมีอยู่จากบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากส่วนหลายคนรอลุ้นการ comeback กลับมาของนักเตะที่ไปติดทีมชาติในยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็มีข้อมูลออกมาประมาณ สาม คนครับเทนฮากได้บอกแล้วว่าจะกลับมาตอนไหนคนแรกที่จะกลับมาคาดว่าจะเป็นวันนี้นะครับก็คือสกอตต์แม็คโทมิเนย์ในวันพุธนะครับเทนฮากบอกว่าจะกลับสู่ทีมส่วนอีกสองคนที่ตกรอบแรกก็คือลามูสฮอยลุนกับคริสเตียนเอริกเซนในทัพเดนมาร์กเนี่ยจะกลับมาในช่วงสัปดาห์หน้าก็เดี๋ยวพวกตัวอื่นๆที่เข้ารอบแปดรอบรองหรือว่ารอบชิงก็น่าจะทยอยกลับมาหลังจากนั้นครับมาดูอีกหนึ่งข่าวที่แฟนๆรอตามอยู่เรื่องของดีลกองหลังครับเลนี่โยโรกับจาร์ดเบดเวตแล้วก็มาไตเดลิกตอนนี้ดูเหมือนยูไนเต็ดจะพุ่งเป้าความสนใจไปที่เลนี่โยโรก่อนนะครับเมื่อวานข่าวแรงมากๆแล้วก็มีหลายสื่อหลายแหล่งรายงานออกมาทั้งลอรี่วิดเวลจากเดียร์ติกก็บอกเลยว่าโยโรเหมือนจะเปลี่ยนใจไปแล้วนะครับจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนจะชอบมาดริดมากกว่าแต่ดูแล้วการพูดคุยกับแมนยูเต็ดบางคนในทีมของปีศาจแดงเนี่ยทำให้โยโรเปลี่ยนใจไปและเปิดกว้างกับยูเต็ดมากขึ้นเจมี่แจ็กสันก็บอกว่าตอนนี้เงื่อนไขการพูดคุยเงื่อนไขส่วนตัวค่าเหนื่อยต่างๆโบนัสต่างๆเนี่ยเริ่มเจรจาไปบ้างแล้วครับแล้วก็รอขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยก็น่าจะปิดดีลได้เพราะว่าราคาค่าตัวเนี่ยลิวพร้อมมาตอบรับอยู่แล้วที่ห้าสิบล้านยูโรอีกอย่างหนึ่งที่ดิวโยโรอาจจะมีแนวโน้มดีที่ปีศาจแดงจะได้มาร่วมทีมก็เพราะว่าสื่อฝรั่งเศสท้องถิ่นในลิวเองเนี่ยบอกว่ายูไนเต็ดแสดงความตั้งใจเข้าไปครับและโยโรก็เริ่มเบื่อหน่ายกับความเชื่องช้าของเรอัลมาดริดที่ไม่เพิ่มข้อเสนอให้เสียทีและเห็นถึงความพยายามที่แมนยูไนเต็ดอยากได้โยโรไปร่วมทีมครับอันนี้จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ปีศาจแดงมีสิทธิ์ที่จะคว้าตัวโยโรมาร่วมสโมสรในโรงละครแห่งความฝันได้นะครับข้อมูลจากเจมี่แจ็กสันเนี่ยบอกเลยครับว่ายูไนเต็ดอยากได้เซนเตอร์สองจากสามคนที่มีข่าวคือโยโรเดลิกแล้วก็เบรดเวตนะครับเบรดเวตดูเงียบไปแล้วจากช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้มีข้อเสนอใหม่เข้าไปอาจจะเป็นเพราะว่าเอเวอร์ตันไม่พร้อมลดราคาให้นะครับส่วนเดลิกอาจจะอยู่ในเรื่องของโครงสร้างดีลแล้วก็การแบ่งจ่ายต่างๆรวมถึงเงินออปชั่นหรือว่าเงินต้นนะครับที่จะต้องมารวมกันในดีลนี้โยโรดูมีโอกาสมากขึ้นได้จะแซงทางโค้งไปได้ครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตาม Ball Today นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ